สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ผมมาสวนนะครับ วันที่สาว วันที่สาวเอ็ดแล้วครับ วันเสาร์ ก็หลีกเลี่ยงอัน อยู่ในเมืองครับ เพราะว่า <laughs> ไม่อยากป้าผู้คนกลัวเป็น โรคโควิด <laughs> ผมก็จะมาทำอาหารสวนนะครับพอดีพอดีว่าวันนี้วันนี้มีข้าวเหนียวมาครับ แล้วก็ได้จิ้นส้มมาครับ ได้แหนมมาครับ ว่าผมจะไม่อยากจะได้พอเลยครับ นี่ครับ ได้เตาผูกแก๊สแบบนี้นี่สะดวกสบายครับ เข้าป่าเข้าอย่างสบายมากครับ ไปนอนปิกนิกได้ดีมากครับ ผมก็เอาข้าวเหนียวมาครับ นี่ครับ ผมก็ได้ข้าวเหนียวมาอุ่นนะครับ ผมจะกินมื้อเตียงนะครับ วันนี้นะครับ กินคนเดียวครับ ถ้าจะอิ่มอยู่ <laughs> ผมจะเอาแค่นี้แล้วครับ เพราะมืด มืดเที่ยงเนี่ยโอ้โหบ่ายโมงไปแล้วครับ <laughs> วันนี้บ่หิวข้าวครับ แค่นี้พอครับ ผมจะเอาแหนมนึ่งเข้าไปตัวครับท่านผู้ชม ช่วงนี้กับบากล้ากินเอ่อ แหนมดิบๆนะครับ ท่านผู้ชมที่ได้แหนมผมไปก็ ถ้าเลี่ยงๆได้ก็ทำทำพยายามทำให้สุกนะครับท่านผู้ชม <laughs> เพราะหน้าหน้าร้อนครับไว้วางใจบ่ได้ครับ แต่กับคนที่ท่านบางชมท่านผู้ชมที่ชอบกินดิบก็บ่เป็นหยังครับแต่ผมแต่ปากกล้ากินดิบครับ เขาต้องกินสุกไว้ก่อนครับเพื่อเพื่อ เพื่อสุขภาพนะครับเพราะช่วงนี้ <laughs> โรคภัยไข้เจ็บมันก็โอ้โหพัฒนาตัวมันครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอานึ่งนะครับมาเนี่ยผมก็แกะเอา เอาถุงพลาสติกออกก่อนครับเดี๋ยวเขาก็ห่อเข้าไปในนี้ครับอันนึ่งเลยครับ เนี่ยครับแหนมก็จะได้ถุง กินส้มหรือว่าแหนมเนี่ยก็อยู่ในถุงพลาสติกไปนี่ครับเราก็เอาออกครับ เราใช้ชีวิตในป่าก็ ก็จะอ่ากินอาหารที่มันหรูๆหราๆก็คงไม่ได้แล้วครับต้องต้องทำกันแบบนี้แหละครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาน้ำใส่ในกานี่นะครับ เดี๋ยวผมจะกินกาแฟด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอานี่ แหนมใส่ไปตัวกันเลยครับเพื่อให้เขาสุกพร้อมๆกันนะครับ ผมจะเอาแหนมใส่ไปก่อนครับเพราะแหนมเวลามันมันเป็นน้ำครับ น้ำจะยดใส่เข้าครับ อันนั้นเอาเอานี่เขาร้องครับ เอาเข้าใส่ด้านบนครับ ถ้า เอาอัน มันนึ่งมันนึ่งแบบนี้นะครับพอควันมัน โดนไม่เจ็บไม่ใจทานนะครับไม่ใจเตาแก๊สเพราะฉะนั้น หม้อเขาจะดำนะครับเวลากลับไปบ้านก็ต้องใจสกอตใบคัดให้สะอาดเลยนะครับ ใส่ถุงมือคัดสะอาดนะครับถ้าไม่ใส่ถุงมือปั๊บนี่ เล็บมือดำหมดแล้วครับแบบนี้เราต้องไปทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำความสะอาดหม้อนะครับ ได้ทานไหมครับ ใส่เข้าไป ไม้ฟื้นนี่ผมก็ ทำไว้แล้วครับสำรองไว้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับไม้ฟื้น อ่าไม้ฟื้นก็จะอยู่ในนี้แล้วครับ ผมจะฟันฟันไว้นะครับนี่ครับ อยู่ในนี้เยอะแยะแล้วครับเป็นถุงแล้วครับเวลาเขาหมดก็จะหมดแล้วก็ ทำเพิ่มนะครับนี่ครับถุงแบบนี้ครับ <laughs> เขาต้องแขวนไว้ครับถ้าบอกแขวนไว้สูงๆเนี่ยเดี๋ยวปวกขึ้นมากินครับ <laughs> บตันดังบตังอ่า เอาเป็นเชื้อเพลิงปวกกินเสียก่อนแล้วนะครับ เรามาพอกันเลยครับว่าเขาประกอบอาหารในสวนในป่ากันจะได้ครับ เดี๋ยวผมจะคงจะต่อคลิปให้ท่านผู้ชมได้พอหำกำนะครับจะได้กว่าใจเวลาหลายครับเดี๋ยวผมจะต่อคลิปนะครับ <laughs> เอาละครับ ท่านผู้ชมถ้าจะได้แล้วครับนี่นะครับที่ผมนึ่งนี่นะครับโอ้เอาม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 า ปลดมาเลยปลดมาเลย เอาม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 า มาดูกันมาดูกัน ร้อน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  อย่า เอามาพอใกล้ๆครับ อาอาหารการกินที่เขาอยู่ในสวนมันเป็นจะไดนะครับ นี่เขาก็จะเอาลงอุ้ยร้อนมากร้อนมากเดี๋ยวก่อน ตึ๊บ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  แล้วก็ต้มกาแฟต่อนะครับนี่เขาก็ เขาจะกินกาแฟครับ <laughs> ต้มกาแฟต่อเลยครับอุ้ยอย่าร้อนร้อนร้อน มา ทำมาพอกัน อาหารการกินสวนเป็นจะได้พ่องครับ ตอนนี้ข้าวนึ่งข้าวเหนียวก็สุกแล้วนะครับอ่าเหนียวเรียบร้อย ใส่เข้าไป ต่อไปทำมาพอจิ้นส้มครับอ่าหวายห่อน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  โอ้ร้อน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  จ้าจ้า เอามันต้องเทแล้วครับ เทมันลง อืม อ่ะ เอานี่มา โอ้ร้อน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 จ้าอย่าอย่าอย่า โอ้ เดี๋ยวล้างมือกันครับ เดี๋ยว <laughs> จะรู้ต้อง <laughs> โอ้ เขาจะเป็นจะได้พองนะครับจะซุกก่อน <laughs> เออร้อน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  ช่วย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  น่าจะซุกหน้าครับโอ้ซุกแน่นอน โอ้โหน่ากินครับอีหยอง หอม สุดยอด น่าจะอร่อยครับ เดี๋ยวเขาก็จะกินข้าวกันแล้วครับท่านผู้ชม เรามาจิ้มสักกำแล้วครับว่า มันเป็นใจครับ แหม่ข้าวเดียวหม้อครับแหม่อุ่นๆร้อนๆแล้วครับ โอ้ก่อนกินข้าวเขาอยู่ในสวนในป่าต้องต้อง ต้องให้เจ้าที่เจ้าฐานกินนะครับ อ้าวเจ้าที่เจ้าฐานกินข้าวกินปลากันเด้อ ให้เจ้าที่เจ้าฐานกินข้าวกินปลาก่อน อุ๊บอุ๊บอุ้ยร้อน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  นี่ก็ นี่ครับเขาก็ทำพิธีครับให้เจ้าที่เจ้าฐานมันกินข้าวกินปลาครับนะครับ ผมก็จะไปวางตรงปูนนะครับ อ่ะมาพอผมอยากกันจะได้ครับให้เจ้าที่เจ้าฐานกินข้าว อ้าวมาพอกันเลย อ้าวนี่ครับ เจ้าที่เจ้าฐานกินข้าวกินปลา ข้าพเจ้าทำงานประสบผลสำเร็จสุขภาพแข็งแรงทุกคนคนเด้อเจ้าที่เจ้าฐานมีข้าวกินปลาอ้าวเอ๊ะแล้วครับ ก็กินข้าวในป่าในดอยก็ให้เจ้าที่เจ้าฐานไปได้กินข้าวนะครับ อ่ะต่อไปเรากลับมาพอกัน มากินข้าวกินปลากันได้เลย เอาก็มากินกัน ท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันครับ <laughs> อ่าข้าวเหนียวร้อนๆครับมาจิ้ม โอ้โหน่าจะอร่อยอร่อยครับ อืม อืมเปรี้ยวๆครับ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆครับ <laughs> อากาศร้อนๆนี่กลิ่นของเปรี้ยวๆดีครับ รสชาติอร่อย อร่อยอย่าให้เสร็จเลย เยี่ยมครับเยี่ยม เดี๋ยวกินข้าวเรียบร้อยปั๊บผมคงจะออกไปบ้านแล้วครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณเกือบสองโมงแลงแล้วครับ คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามผมตัวเนอะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆ <laughs>